สวัสดีเจ้า วันนี้มาถ่ายใบชะพลูนะเจ้า ที่บ้านปลูกไว้นักนักนะเจ้า ตั้งบ้านคนตั้งเหนือนี่เปิ้นฮ้องว่าใบปูนกนะเจ้า หรือใบปูลิง คุณสรรพคุณของใบชะพลูก็คือ บำรุงธาตุขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ และช่วยในการขับเสมหะ และประโยชน์ของชะพลูในด้านของสุขภาพนั้นก็คือ มีวิตามินเอ และธาตุแคลเซียมในปริมาณสูงเป็นพิเศษ และยังมีธาตุเหล็ก ธาตุฟอสฟอรัส คลอโรฟิลล์ เส้นใย ซึ่งล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะเจ้า แต่หากรับประทานในปริมาณที่มาก หรือติดต่อกันเป็นเวลานาน แคลเซียมที่มีอยู่ในใบชะพลู ก็จะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งสารชนิดนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้เนาะเจ้า ดังนั้นควรดื่มน้ำนักๆเจ้า เพื่อให้ร่างกายขับสารออกซาเลต ออกทางปัสสาวะ หรือเลือกรับประทานอาหารตี้มีโปรตีนสูงเพื่อป้องกันโรคนิ่ว ก็ทำได้เหมือนกั๋นนะเจ้า เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด เราควรรับประทานใบชะพลูในปริมาณที่เหมาะสมเจ้า คือบ่ต้องกินนักเกินไปอะเจ้า เพราะว่าใบชะพลูนี่คุณประโยชน์ของมันก็มีเจ้า ใบชะพลูนี่มีรสเผ็ดร้อน ทำให้เจริญอาหารนักยิ่งขึ้นเจ้า มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งบำรุงและรักษาสายตา ช่วยในการมองเห็น ช่วยยับยั้งชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ด้วยการใช้ใบชะพลูสดทั้งต้นประมาณเจ็ดต้น นำมาล้างน้ำให้สะอาด ใส่น้ำพอท่วมแล้วต้มให้เดือดเจ้า แล้วนำมาดื่มเป็นชา แต่เราบ่ต้องกินทุกวันทุกวันนะเจ้า คือเว้นช่วงห้องนะเจ้า เพราะว่ามันมีทั้งประโยชน์และโทษนะเจ้า คลิปนี้ก็มีตัวอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า